สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ 21 นะคะ หลังวันพระก็กันเบิ้ลไว้หน่อยเด้อทุกคน หวยชอบเบิ้ลหลังวันพระเด้อ เอามาดูกันนะคะ 3 4 5 ก็อาจจะพอไปวัดไปวาได้อยู่เนาะนิดนึงนะคะ เลขมาต่ำมาสูง เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเนาะ 3 ตัวแตกไปประมาณ 18 กระดานนะคะคร่าวๆก็ทั้งเลขตัวเลขธูป ตัวเลขธูป ทั้งตัวแปลงเลขธูปและก็ในตารางที่แอดจับให้นะคะ เมื่อคืนนี้ดาววีส่วนของแอดก็ลากแตกไปนะคะ 12 นะคะ เบิ้ลไม่มาสักทีเนาะ ดาวโปกข่อยเด้งได้ โอ้เสียดายนะคะ เสียดายมันมา 9 แทน 6 นะคะ มา 9 แทน 6 ไม่งั้นแอดได้ 4 เด้งค่ะ ของหลานก็เต็มๆนะคะ เข้าไปที่ดาวีนางเน้นให้ที่ 1 ก็เข้าไปที่ 217 เนาะ เข้าไปที่ 1 บนนะคะ ดาวปกเน้นให้ที่ 0 นะคะ ก็เต็มๆ แพ้พนันเลยแอดเมื่อคืน บู เมื่อคืนนางสั่งให้อัด 0 นะคะ ข้างเหลืองเลยแอด นางขอโน้ตบุ๊ก นางขอโน้ตบุ๊ก แพ้พนันค่อย นางบอกถ้าศูนย์มาซื้อให้หนูเลยวะ มาอีหลีเฮ้ย โอ้ยว่ะ เอ้า ก็ดีแล้วแหละค่ะ แบ่งปันกันไป ก็ตามนี้นะคะ ก็ตามนี้เนาะ ช่วงนี้ปังโอ้เลขธูปนะคะ เลขธูปส่งท้ายนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคน เลขธูปนี้ติดไว้เลยวันพระแล้วก็วันโกนนะคะ ใกล้วันพระรอบใหม่อะค่ะ ก่อนวันโกนนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เลขธูปใครที่เข้ามาแล้วยังไม่รู้เนาะ เลขธูปแอดชอบส่งท้ายนะคะ แล้วก็ชอบเปิดนะคะ ทุกคน กลางๆจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ จะมาแรงๆตอนช่วงใกล้วันพระอีกรอบนึงนะคะ เลขธูปจะส่งท้ายนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าปังอยู่ค่ะ พอไปได้วันนี้ก็แตก 3 ตัวเลยเนาะ 3 ตัว 2 ตัวเลขธูปเก่าธูปใหม่ มาตามขอเลยเนาะ นี่แหละค่ะ เลขธูปจะชอบไปฮานอย ลาวพัฒนาช่วงนี้ไม่ค่อยไปนะคะ จะไปฮานอย ดาว เมื่อก่อนจะชอบไปลาวพัฒนา ดาวปก แล้วก็ฮานอย แล้วก็ดาววีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปแล้วค่ะ ไม่ค่อยไปลาวพัฒนาเลยค่ะ แต่ไปอยู่ได้68นั่น ตอนที่จุด68ได้ก็68เกือบทุกงวดเลยนะคะ เอาอันนี้เล่าให้ฟังนะคะ เผื่อ FC ที่เข้ามาใหม่เนาะจะได้รู้การตามเลขธูปนะคะ ที่การตามเลขธูปประมาณนี้ค่ะ ลองสังเกตดูค่ะ ใกล้ๆวันพระค่ะ ใกล้ๆวันโกนจะมาและจะเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วก็วันพระเลยวันส่งท้าย แอดจะเรียกวันส่งท้ายนะคะ ต้องระวังนะคะ บางครั้งแอดก็เขียนให้ บางครั้งแอดก็ไม่ได้เขียนนะคะ แอดลืม ต้องรีบดูปฏิทินค่ะ วันไหนวันโกนวันพระจะได้บอกทุกคนนะคะ ก็อันนี้ก็วันนี้ไม่ปังนะคะสำหรับลาวเช้าแต่ก็แตก067ไปเนาะแตก067แตก3ตัวนี่หว่าลาวเช้านะคะลาวเช้าแตก3ตัวนะคะตามนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ มี6กับ9ก็กลับหัวเอาเด้อทุกคนซื้อหวยไม่กลับตับแตกเลยยิ่งน้อยตัวเลขล้านแอดนั่นไม่รู้ใครได้บ้างไหมคะ ได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ใครได้ใครตามก็ดีใจด้วย ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ จะได้เห็นทั่วๆกัน จะได้แบ่งปันกันไปค่ะ ทุกคน มันเป็นการเสริมดวงอีกแนวทางหนึ่งเนาะ ก็ดูเป็นแนวทางค่ะ พิจารณาดูอีกรอบอีกทีนะคะ ใจเย็นๆเด้อเล่นหวยค่อยๆฟังแอดอธิบายไปอย่าใจร้อนเด้อ <laughs> แอดบ้านนี้ยิ่งบ้าๆบอๆอยู่ค่ะ นึกอะไรขึ้นได้ก็พูด บางครั้งอาจจะพูดไร้สาระไปหน่อยก็ขออภัยนะคะ เด่นนะคะ789นะคะ เด่น789เนาะเล่นทั้งวันวันพฤหัสวันที่21เลขวันที่สวยมากค่ะ789 76 77 78นะคะ86 87 88 96 97 98ระวังเบิ้ลเลยค่ะ จับเบิ้ลได้ ถือว่าจับเบิ้ลได้4คู่ ตัวนี้เป็นตัวแปลงเบิ้ลนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางให้ไปที่796840นะคะ 796840 789 788 779 778 689 688 679 678อันนี้เป็นตัวในตารางที่จับให้นะคะ อันนี้แอดแปลงออกมา อันนี้เป็นตัวแปลงธูปเก่านะคะ โอ้มาทั้งธูปเก่าธูปใหม่คือตัวแปลงธูปเก่านะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตัวแปลงธูปเก่าแล้วก็ตัวธูปเก่าเนาะ ตัวธูปเก่าแอดก็ยังเอามาให้ทุกคนอยู่นะคะ ตามอีก 2-3 วันค่ะ สำหรับตัวแอดนะคะ จะตามหลังจากที่วันพระอีก3วันนะคะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัว อันนี้เป็นเลขของแอดนะคะ อันนี้พวกเลขบ้านเลขวันเกิดนะคะ เลขรถนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเลขที่ YouTube ส่งมาให้ค่ะจ้าเอียงหรอก746 749นี่แหละค่ะเอามาซื้อหวยเป็นซะเลย ก็ถือว่าออกบ่อยอยู่ค่ะ พวกนี้เลขบ้านนะคะ บ้านพ่อบ้านแม่บ้านผู้ใดละเอามาหมดละค่ะ อันนี้เลขวันเกิดตัวเองนะคะ เกิดวันที่6เดือน9นี่แหละค่ะ เผื่อชอบด้วยอันนี้เลขรถนะคะนี่เลขรถ นี่เลขรถพ่อหมดละค่ะ ก็เผื่อชอบด้วยนะคะ แต่ก็ถือว่ามาบ่อยนะคะ เผื่อว่าแล้ววันนี้มีเซนส์ว่าเลขตัวเองจะมาจริงด้วยมีเซนส์จริงๆเลยเหมือนมีอะไรมาสะกิดค่ะ บางทีก็แอดก็ทั้งเซนส์ทั้งบางทีแอดก็ทั้งเซนส์ทั้งสูตรนะคะ ทุกคนบางทีพูดอะไรไปแอดต้องมาย้อนดูคลิปตัวเองนะคะ เผื่อได้หวยนะคะ ทุกคน พูดไปบางทีก็ เอ๊ะ อีหยังวะ ประมาณนั้นค่ะเพราะเจ้าที่ผลักมือบ่อยด้วยเจ้าที่บ้านแอด เด่นนะคะ2 3 4นะคะลาวเช้า72 73 74นะคะ82 83 84 92 93 94นะคะ ทุกคนอันนี้เป็น3ตัวนะคะ ให้ลาวเช้าก็ลองพิจารณากันดู สูตรลองชนนะคะ สูตรลองชนเลยแต่ตารางไม่เหมือนกันนะคะ ตารางอันนี้เป็น1 2นะคะ แต่ตัวนี้เป็น4 6นะคะ สูตรลองชนนะคะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ดาวปกดาววีแอดก็ไปตามที่เห็นนะคะ ของร้านไม่มีค่ะแอดไม่ได้ถามนะคะ วันนี้ ถามแค่วันเดียวแค่นั้นละค่ะแอดก็ไม่ได้ถามอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันไหนไอ้นี่ก่อนนะคะ วันนี้นางทำให้เยอะแล้วนะคะแต่นางน่าจะอารมณ์ดีอยู่นะคะ เดี๋ยววันไหนนางจะให้นางจะทักมาเองนะคะ วันมันนางออกติดๆหน่อยทุกคน ถามมากเดี๋ยวหวยเคลื่อน ต้องรอนางให้เองอารมณ์ดีเองค่ะ แต่อารมณ์ดีนางได้ของแล้วค่ะวันนี้ นางปังค่ะวันนี้ วันนี้นางปัง สิให้หวยก็ต้องเอาใจก่อนได้เดี๋ยวนี้ผู้สิให้หวยก็ได้ โอ้แต่มันก็แม่นของเพิ่นอยู่เนาะโอ้ตัวแม่นอยู่ ฮานอยนี่เราก็หากินกันนี่แหละค่ะ ทุกคนก็ลองพิจารณาดูเลขหลานแอดดูนะคะ ทุกคนให้น้อยคู่แล้วก็เข้าดีค่ะทุกคนแต่ถ้าวันไหนมี6กับ9ทุกคนต้องกลับหัวเลยนะคะ เพราะว่าวันไหนนางให้6มา9วันไหนนางให้9มา6ประมาณนั้นค่ะ ที่เป็นมานะคะ ตั้งแต่ช่วงนางให้มาโอ้ให้มากี่วันแล้วก็ไม่รู้นะคะ ตั้งแต่นางให้มาก็พอได้ค่าปลาทูกันเนาะก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยลาวพัฒนาออกอะไรก็ไปซื้อดาวโปนี่ค่ะ ดาววีแอดไปอย่างนี้นะคะ ไม่รู้จะถูกไหมนะคะ ไปมั่วไปหมด นี่ค่ะ แอดเห็น 69 มาช่วงนี้ เอาตามที่ชอบนะคะ ทุกคน ไม่มีสูตรเนี่ย สูตรตามนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมันก็มาตามนี้นะคะ แอดคิดว่านะคะ ลองดูค่ะ แต่แอดกลัว 7 มากเลยนะ แอดไม่มี 7 นะคะ อันนี้ไม่ได้ทำตามสูตรนะคะ อันนี้ไปเลขชอบนะคะทุกคน แอดชอบตัวไหนแอดก็ไปตัวนั้นแหละค่ะ ลองดูนะคะ ดาววีดาวปกวันไหนที่นางให้เดี๋ยวจะถามให้นะคะ ตามเลขเก่าที่นางให้เนี่ย เผื่อปังทุกคน นางให้อะไรนะ 18 บวกกับ 08 เนาะ นางก็เน้นให้เนาะ โอ้ย เมื่อคืนนี้นางสงสัยนางอยากได้ของมากอะ อยากได้โน้ตบุ๊กมาก โอ้ นางลงเดิมพันเลยค่ะ เสียสำคอยอุ หมายถึงว่าเสียโน้ตบุ๊กให้นาง เขาเอิ้นอีหยังดอก แอดก็เอิ้นบ่เป็นดอก เอาให้ของขวัญมันเนี่ย มันสิได้มีกำลังใจคิดหวยเฮาเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ หวยไทยที่นางให้ก็ลองติดไว้บ้างนะคะ ลองติดไว้ดู เผื่อเดินผ่านที่ไหนก็ลองหยิบจับไว้ดูเผื่อฟลุกนะคะทุกคน เผื่อฟลุกนะคะ ม่วนติดๆ นี่เขาคิดของเขาจริงเหรอวะ มันเขาเอิ้นอีหยัง สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ